พัดลม GM เจ็ดร้อย Series ยังน่าใช้อยู่ไหมสำหรับคนที่ไม่รู้สิ่งนี้นะครับ เจ้านี่มันคือพัดลมระบายความร้อนมือถือ แผ่นตรงนี้จะทำความเย็นออกมา แล้วก็ระบายความร้อนออกจากบริเวณนี้ หน้าที่ของเขาคือระบายความร้อนมือถือผ่านไอแผ่นเย็นๆที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละ ใครที่เล่นเกมหนักๆแล้วมือถือร้อนเกมกระตุก หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอนานๆมือถือร้อนถ่ายวิดีโอต่อไม่ได้ หรือแม้แต่ไลฟ์สดไลฟ์ไปนานๆมือถือร้อนแล้วภาพกระตุกไอตัวนี้ช่วยได้ครับ ซึ่งตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้ชื่อว่า GM เจ็ดร้อย Ultra เป็นหนึ่งในตัวของซีรีส์ GM เจ็ดร้อย คำถามคือมันยังน่าใช้อยู่ไหม เพราะว่าตัวนี้มัน สิบห้า วัตต์ ตัว Ultra จะมีหน้าจอบอกอุณหภูมิ ตัว Max จะไม่มีหน้าจอบอกอุณหภูมิ แต่ทำความเย็นได้เท่ากันเลยนะ ซึ่ง เจ็ดร้อย ซีรีส์มีหลายสีให้เลือกมากๆเลย แต่หลังๆมานี้เขามี Force X เอ ไอ GM หกร้อย แถมยังมี GM หนึ่งพัน อีก คำตอบก็คือยังน่าใช้อยู่ครับ มันเพราะอะไร เพราะว่าตัว สิบห้า วัตต์เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นในการใช้งานของพัดลมระบายความร้อนมือถือเลยสำหรับมือใหม่ที่อยากจะใช้อะผมอยากให้เริ่มต้นที่ สิบห้า วัตต์ก่อน ยกเว้นศึกษาและดูมาดีแล้ว สิบห้า วัตต์มันเย็นเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแล้วครับ ถ้ามือถือคุณไม่ร้อนจัดๆแถม สิบห้า วัตต์ค่าตัวไม่แรงมาก เริ่มต้นอยู่ประมาณ สาม ใบแดง สามารถใช้กับ MagSafe ได้ และมีขาหนีบแถมมาให้นะครับสำหรับมือถือที่ไม่มี MagSafe สรุปก็คือ GM เจ็ดร้อย Series ยังเป็นตัวที่น่าใช้อยู่สำหรับคนที่อยากจะเข้าวงการนี้ หรือคนที่พบเจอปัญหาการใช้งานมือถือแล้วมือถือร้อน อยากหาทางแก้ลองเอา GM เจ็ดร้อย Series ไปใช้ดูครับ พิกัดตะกร้าเหลืองตรงนี้เลย